สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะจอจอจอบลาบลาบลาจ้านะคะ คลิปนี้นะคะ topic นี้ก็จะมาคุยกันเรื่องที่ว่า รักสามเศร้านะคะ เป็นเวรเป็นกรรม หรือทำกรรมอะไรไว้หนอทำไมถึงตกมาเป็นสภาพเช่นนี้นะจ๊ะ เป็น pick deck นะจ๊ะ เป็น deck 1 deck 2 deck 3นะคะ เรานึกถึงตัวเราเนาะไม่ต้องไปนึกถึงเขา เรานึกถึงตัวเราอะ แล้วก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ถามไพ่นะคะ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า รักสามเศร้าเนี่ยเป็นเวรเป็นกรรม หรือทำเวรทำกรรมอะไรไว้หนอ ถึงได้ตกสภาพเช่นนี้นะ พอลืมตามาไพ่ deck ไหนดึงดูดก็คือ deck นั้นแหละค่ะนะคะ เลือกกันได้เลยจ้ะ จอจอจอบลาบลาบลา มาพบกับ deck ที่หนึ่งนะคะ deck ที่หนึ่งนะจ๊ะ รักสามเศร้านะคะ เรามาดูเรื่องราว story นะคะ สถานการณ์ ก่อนว่ารักสามเศร้าของเราเนี่ย เป็นแบบไหนนะ นะ The Magician The Moon The Emperor Ace of Cups Ace of Wands สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะแม่หมอมองว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลทั้งหลายนะคะ ต้องการทดสอบสภาพจิตใจของเรานะคะ ให้มาเจอ คนที่แย่ๆให้มาเจอเรื่องแย่ๆให้มาเจอสถานการณ์แย่ๆ ให้มาเจอแบบปัญหาให้มาเจออุปสรรคจะได้เป็นการแบบเรียนรู้อุปสรรคปัญหาเพื่อที่จะได้ healing สภาพจิตใจตัวเองนะคะ ว่าจะเจอในเรื่องของความรักแบบไหนเนี่ยจะได้สู้ต่อสู้ได้นะคะ เจอ ก็คนที่เลือกเด็กที่หนึ่งเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนอภัพรักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้ที่เรารู้สึกว่าเป็นรักสามเศร้าหรอกนะ มันเป็นความรักที่ไม่ชัดเจน เป็นความรักที่ไม่สมหวังมาตลอด เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้เป็นความที่แบบไม่ชัดเจนผิดหวังอกหักรักคุดมาตลอดนะคะ ผิดหวังมาตลอดเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายนะคะเขาก็ต้องการจะทดสอบก็คือแบบว่าให้บททดสอบมาเพื่อให้เราผ่านการทดสอบ ถ้าเราผ่านการทดสอบนี้ได้นะคะ เราก็จะเจอคนที่แบบหลายประเภทแล้วก็เป็นปัญหาหลายประเภทหลายอะไรเงี้ยเราก็จะต่อสู้ได้ประมาณนี้นะแบบเราจะต่อสู้ขจัดปัดเป่าปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจเราได้ไม่ว่าจะเจอคนแบบไหนประเภทไหนเอาเปรียบเรายังไงเราก็มี เขาเรียกอะไรอะ มี เกราะป้องกันตัวเองนะสถานการณ์ความเนี่ยนะความเป็นรักสามเศร้านี่แหละสถานการณ์คือเป็นแบบนี้นะคะแล้วสถานการณ์ระหว่างเรากับเขาล่ะ นะระหว่างเรากับเขาเนี่ย ตอนนี้ที่เป็นอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะ King of Swords Page of Wands Ten of Wands Queen of Pentacles แล้วก็ Four of Wands สถานการณ์เรากับเขาแม่หมอมองว่า คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เราไม่ชัดเจน เป็นแบบไม่ชัดเจนกับเราอะเนาะเขาแบบไม่ยุติธรรมกับเราด้วยซ้ำไปความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นไปได้ยากเหมือนกับเราแบกภาระอยู่คนเดียวแบกภาระความสัมพันธ์นี้อยู่คนเดียวคือเขาก็ ไปนู่นนี่นั่นเขาก็แบบไม่สนใจเราหรือว่าแบบเขาก็ มีความสัมพันธ์กับเราไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเขาก็ คือว่ามีความมั่นใจว่าเราก็เป็นแบบจะเรียกว่าของตายก็โหดร้ายเกินไปก็แบบประมาณว่าฉันก็รักเธอนะแล้วก็ฉันก็ไปอะไรของฉันคือมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นวิสัยอ่ะวิสัยของผู้ชายหรือของคนคนนั้นของเราอ่ะเป็นแบบนี้นะนิสัยของเขาวิสัยของเขาเป็นแบบนี้แต่เขาก็คิดว่าเราอ่ะก็คือมีความมั่นคงอยู่แล้วก็โอเครักมั่นคงอยู่แล้วก็เลยเหมือนกับว่ามองข้ามความที่จะดูแลเอาใจใส่เราไปนะคะสถานการณ์ตอนนี้นะคะมันก็เลยเหมือนเป็นรักสามเศร้าอะคือเขาไม่ชัดเจนกับเราสักที มันเป็นไปได้ยากอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของเรานะ ทีนี้มาตอบคำถามตาม topic นะมันเป็นเวรเป็นกรรมหรือทำกรรมอะไรไว้จ๊ะ มันเป็นเวรเป็นกรรม หรือทำอะไรไว้ล่ะถึงได้มา ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้นะคะ The Sun The Sun Ace of Pentacles The Hermit The World King of Wands แม่หมอมองว่าไม่ได้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้จ้ะ อ้าวแม่หมอไม่ได้ทำกรรมทำเวรอะไรไว้แล้วทำไมต้องมาตกสภาพเช่นนี้เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ ก็บอกไปข้างต้นแล้วไง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายต้องการจะทดสอบสภาพจิตใจให้บททดสอบมาให้เราเจอคนแย่ๆเรื่องราวแย่ๆให้เจอปัญหาเรื่องความรักเจอคนอุปสรรคปัญหาเพื่อที่เราจะได้ แบบแข็งแกร่งมีเกราะป้องกันตัวนะป้องกันแบบว่าเนี่ยมาใครมายังไงคนนั้นมายังไงคนนี้นิสัยอย่างนี้มาเข้ามาหาเรามาจีบเรามาทำความรู้จักกับเราแล้วเป็นอย่างนี้ก็เราก็จะได้มีทางออกทางแก้มีเขาเรียกมีสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆได้ ไม่ได้ทำเวรทำกรรมอะไรหรอก ก็หมายประมาณว่าเนี่ย เรา มาเจอบุคคลมาเจอคน คนรักเนี่ยแหละ นะ เพื่อที่จะ ได้ศึกษา ดูใจหรือศึกษาคนคนนั้นศึกษาเรื่องราวของความรัก เพื่อที่ได้เราอ่ะจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่อง สภาพจิตใจ นะประมาณนี้คือว่าเจอคนหลอกลวงเจอคนผิดหวังอกหักรักคุณอะไรเงี้ยเราก็มีเกราะป้องกันตัวแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้สภาพจิตใจของเราน่ะ มันอยู่ต่อได้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะก็ต้องหมั่นไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธิ จิตใจเราจะได้เข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราจะดีร้ายประการใดเราก็จะได้มีเกราะป้องกันตัวหรือมีวิชาความรู้ที่เราสะสมมาประสบการณ์นั่นแหละ นะจะได้ จัดแจงจัดการกับปัญหานั้นๆได้ ประมาณนี้แหละนะ ไม่ได้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้นะจ๊ะก็แค่แบบให้ อะไรนะ ให้ประสบการณ์อะเป็นครูสอนเราเป็นครูแบบให้เรารู้ ว่าจะต้องจัดแจงจัดการยังไงกับ ผู้คนที่เข้ามาหาเรานะ ทีนี้จะให้ไพ่ทูตสวรรค์นะคะแนะนำเราอีกทีว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายอยากแนะนำอะไรเราเพิ่มเติมผ่านทูตสวรรค์นะจ๊ะ มาดูกัน เอา อนาคตของเธอขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ นะก็ไม่ต้องไป คือให้อยู่กับปัจจุบันไงอดีตก็ผ่านไปแล้วก็ช่างมันเนาะ อนาคตก็ยังมาไม่ถึงไม่ต้องไปกังวลอะไรให้ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด healing ตัวเองนะคะสภาพจิตใจตัวเองให้มัน แข็งแกร่ง จงเชื่อในปาฏิหาริย์แต่จงอย่าหวังพึ่งมันปาฏิหาริย์มันก็มีจริงได้นะอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ที่เราเจอเขาอะแต่ว่าก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งก็ต้องพึ่งตัวเองต้อง healing ตัวเองต้องทำตัวเองให้แบบแข็งแกร่งอะพบเจอปัญหาใดๆเราก็สามารถสู้ได้เนี่ยเรากำลังต่อสู้กับโชคชะตาเนี่ยก็คือโชคชะตาจะนำพาให้เราไปเจอคนโน้นคนนี้เราก็ต่อสู้ไปแล้วก็มีบททดสอบแล้วก็มีการบทเรียนไปอะไรเงี้ยประสบการณ์อะให้เป็นบทเรียนไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆเนี่ยท่านก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็อยากให้เผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆว่า นี่เนาะมันเป็นไปอย่างนี้นะมันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นะก็ แต่เราจะได้มีกำลังใจต่อสู้ มิตรแท้คือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดตรงนี้แม่หมอมองว่าก็คือ สมมติว่าเราไม่ได้สมหวังเรื่องของความรักนะก็ยังมีคนที่รักเราอีกต้องมากมาย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะมิตรแท้คือคนใกล้ชิดนะ เราก็ไม่ต้องไปหวัง เรื่องของความรัก ให้มันมากจนถึงขนาดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เราต้องเผื่อแผ่ประมาณนี้รักเขาก็รักแค่ 80% อีก 20% เราก็เผื่อแผ่ไว้สำหรับพื้นที่ของเราบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่1นะคะ เป็นกำลังใจให้สุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะคะ ต่อสู้ต่อไปนะจ๊ะจอจอจอบลาบลาบลาจ้า จอจอจอบลาบลาบลานะจ๊ะมาพบกับเด็กที่2นะคะ เด็กที่2สีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะเรามาดูในหัวข้อที่ว่าเนาะรักสามเศร้านะรักสามเศร้าเป็นเวรเป็นกรรมหรือเราทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้นะ <laughs> ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูก่อนสถานการณ์นะสถานการณ์ของเราในช่วงนี้ มาดูก่อนนะสถานการณ์นะจ๊ะ Three of Wands Seven of Wands Nine of Wands Devil Devil The Moon สถานการณ์ของเราตอนนี้ย่ำแย่มาก เพราะว่าสภาพจิตใจเราก็แย่มากเหมือนกัน เนาะเนี่ย คนที่เลือกเด็กที่สองเนี่ย สภาพจิตใจแบบ มัน เศร้าหมอง อึมครึม เงื่อนงำแบบ ไร้ความสุขอะ นะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันจิตใจมันกระสับกระส่ายอะจิตใจมันระส่ำระสายแบบ มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันไม่มีความสุขเอาเสียเลย คนที่เลือกเด็กที่สองเนี่ยมันกลุ้มมันเครียดมันอะไรมากๆซึ่งสถานการณ์ของคนที่เลือกเด็กที่สองเนี่ยนะคะ มันแบบอยู่ใน สถานการณ์ที่ถูกตรึง ไม่สามารถที่จะ จัดแจงจัดการอะไรได้ในความสัมพันธ์รักสามเศร้านี้นะคะ ความสัมพันธ์เราตอนนี้มันรู้สึกสถานการณ์ที่แบบ อึดอัด ค่อนข้างมากเลยแบบทุกข์มากเลยคนที่เลือก เด็กที่สองเนี่ย ทุกข์มากเครียด เครียดจัดเลยนะ เรามาดูสถานการณ์กับเรากับเขาอีกสิว่าสถานการณ์เรากับเขาตอนนี้มันยังไง ก็คือที่ไพ่ขึ้นให้ก็คือเป็นสถานการณ์ของเรานะคะ เกิดอาการเครียดนะคะส่วนอันนี้สถานการณ์เรากับเขานะกับคนนั้นของเราอะFour of Pentacles นะคะ Five of เอ้ย Five of Pentacles The Hermit The Fool Seven of Cups สถานการณ์ของเรากับเขาคือมันเงียบมาก มันจบกันไปเฉยๆ ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่ นะคะแต่เราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ move on จากเขาได้ เนาะมันเป็นสถานการณ์ที่เงียบอะไม่แสดงความรู้สึกไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรไม่อะไรกับเราเลย เราก็เลยเครียดเนี่ย แล้วมันก็ตัดกันไม่ขาด มันก็ฝันถึงกัน มันก็แบบคิดถึงกัน มันก็แบบ เอาเขาออกจากหัวเราไม่ได้ มันทุกข์มาก มันเครียดมาก มันแบบมันอึดอัด มันอยู่ในอาการที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมันก็อากาอ้วนมันโอ๊ยอะไรจะเลวร้ายขนาดนี้ แม่หมอนี่แหละทายอะไรเลวร้ายขนาดนี้ <laughs> โอ้เนี่ยดูสิคุณเนาะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบ ไม่สามารถที่จะจัดแจงจัดการอะไรได้เลย แล้วเขาก็ไม่ take action อะไรเราก็แบบ เราก็รอไปเถอะเราก็หวังไปเถอะเราก็คิดไปเถอะอยู่คนเดียวเนี่ย ประมาณเนี้ยนะ ส่วนเขาเหรอ เงียบไปเลยไม่แสดงความรู้สึกอะไรทั้งนั้นไม่บอกไม่กล่าวเจ้ายังไงก็ไม่เอาเลยอู้ จะคิดยังไงก็ไม่บอกจนจะต้องมาดู ไพ่แม่หมอนางไหมเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ทีนี้อะอยากจะรู้แล้วไปทำเวรทำกรรมอะไรนักหนา ฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรกับคุณวะ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ มาดูกันนะ เป็นเพราะกรรมเวรหรือทำกรรมอะไรไว้จ้าทำไมถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ Ace of Swords นะคะ Nine of Swords Nine of Pentacles Nine หรือ Eight 2 4 6 8 Ace of Pentacles นะคะ Six of Swords Strength แม่หมอมองว่าไม่ได้เรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องของกรรมเวรนะไม่ได้เป็นเรื่องของกรรมเวรแค่เป็นเรื่องของ คนที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็จากไป ทีนี้พอเขาจากไปแล้วนะคือเขา ก็ทิ้งความหลังไว้ให้กับเรา ซึ่งเป็นความทรงจำที่ทรมาน เพราะเรายังไม่สามารถที่จะ move on จากเขาได้ นะ ประมาณนี้แหละแม่หมอมองว่าไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรอก ไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรอกนะไม่ได้ทำกรรมทำเวรอะไรไว้แค่ เขาผ่านมา ทำให้เรา เพื่อเรียนรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ให้เรา เราจะได้มีประสบการณ์เรื่องด้านความรักเรื่องอาการแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเนาะ แม่หมอมองว่าอย่างนี้นะไม่ได้ทำเป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรอกก็คือเราเจอคนแบบนี้ เราเจอคนแบบนี้แต่เรายัง move on ไม่ได้เรายัง healing ตัวเองไม่ได้ยังแบบจัดแจงจัดการกับสภาพจิตใจตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองนะไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรอกจ้าแล้วก็ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรมอะไรกับเขา จะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมต่อกัน ก็คือก็ให้มันจบไปทีนี้พอบางท่านก็บอกเนี่ยหนูก็ให้ก็จบไปนะหนูก็ยอมจบนะก็คือจบกันไปแต่ทีนี้ทำไมล่ะเรายังคิดถึงเขาอยู่เลยแล้วทำไมเรายัง โอ้ย จากเขาไม่ได้ แม่หมอมองว่าก็อยู่ที่สภาพจิตใจของเราคือสภาพจิตใจของเราตอนนี้มันอ่อนแอไง นะอ่อนแอก็แพ้ไปไงแพ้ก็คือตรงไหนอะก็คือเราไม่สามารถที่จะ move on ได้แล้วก็ไปเจอคนใหม่ได้อย่างเงี้ยไม่ยอมรับแบบไม่รับคนใหม่เข้ามาใน เหมือนเข็ดกับความรักไปเลยแบบไม่อยากมีรักอีกเลยนะเข็ดไปเลยคุณไม่ต้องไปเข็ดมันไปเจอคนใหม่อีกไปเรียนรู้ศึกษาดูใจใหม่อีกอะไรอะไรอะไรอีกอู้จะได้เป็นแบบ เราก็คิดมันเป็นเรื่องขำๆสนุกสนานไปเลยหมดเรื่องไปจะได้ไม่ต้องทุกข์ แล้วก็ไป เจอคนใหม่แล้วก็ไปลองคุยกับคนใหม่ดูถ้ามันไม่ใช่แล้วก็จบไป แม่หมอทำไมพูดง่ายจังดิฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> แม่หมอพูดง่ายเนอะ ยังก็มาง่ายอย่างนั้นน่ะ แต่แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่สองนะทีนี้เรามาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จักรวาลทั้งหลายนะคะครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อยากจะแนะนำอะไรเราเนาะอยากจะแนะนำอะไรเรา นะคะผ่านไพ่ทูตสวรรค์ของแม่หมอนะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายอยากแนะนำอะไรในชาวเด็กที่สองคะ นี่ไงคุณฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอก็หมายถึงว่าเนี่ยเราผิดหวังไปแล้วเราอกหักรักคุดเราเป็นอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าอะไรก็แล้วแต่นะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอหมายถึงว่า เราก็ให้ฝนมันเทสาดเทเสียเราไปซะให้หมดชำระร่างกายเราไปให้ซะให้หมดนะทีนี้พอฝนหยุดตกแล้วก็คือ อุปสรรคของเราหมดแล้วนะคะนั่นแหละหลังจากนั้นน่ะมันจะดีนะตัวเองไม่ต้องไปเสียอกเสียใจไม่ต้องไปเครียดบ้านนะจ๊ะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะจ๊ะ เรากำลังต่อสู้กับโชคชะตานะ เราทำบุญกับใครให้ลืม ใครทำบุญกับเราให้จำก็นั่นแหละเราก็ลืมไปซะคนที่ไม่ดีคนที่มันแย่ๆคนที่มันไม่ อะไรกับเราก็ลืมไปแล้วทิ้งมันไปซะแล้วเราก็จะจดจำเขาแต่สิ่งดีๆอย่าไปจดจำกับเขาเรื่องราวของที่แบบแย่ๆของกันและกันก็คือให้เป็นอดีตไปแต่เราก็จดจำแต่สิ่งที่ดีๆเราทำมันให้มันอย่างมีความสุขนะคุณอย่าไปคิดมากจนแบบทำให้เราทุกข์เราต้องรักตัวเองนะเนี่ยอย่ากังวลกับสิ่งที่มาไม่ถึงแต่ให้คำนึงถึงสิ่งที่กำลังจะทำก็แม่หมอมองว่าคนที่เลือกเด็กนี้ก็อาจจะเป็นคนที่คิดมากเครียดวิตกกังวลง่ายเนาะก็นี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็จะอยากจะแนะนำอย่างนี้อย่าไปกังวลมันนะอะไรที่ยังไม่เกิดก็ยังไม่เกิดอย่าไปกังวลมันเนาะแล้วก็ทำอะไรก็ทำไปเนี่ยเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆตอนนี้เรามีทุกข์อยู่แล้วก็เผชิญหน้าต่อสู้กันไปเราต่อสู้กับสภาพจิตใจของเรานั่นเองนะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะเราก็ต้องมีการจัดแจงจัดการกับสภาพจิตใจของเราไม่ได้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรอกนะก็มันไหว้พระสวดมนต์นะนั่งสมาธิรักษาศีลนะอุทิศส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะไรต่างๆอ่ะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ไปเผื่อแผ่บุญให้ทุกคนนะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่2นะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะอย่าคิดมากนะจ๊ะดูดวงแม่หมอก็ไม่ต้องเอาไปเชื่อ 100% นะจ๊ะต้องเผื่อใจไว้เจ็บบ้างนะจ๊ะแม่หมออาจจะถ่ายไม่ตรงกับจริตของเราก็ได้นะอย่าไปคิดมากนะจ๊ะสู้ๆค่ะจอจอจอบลาบลาบลา จอจอบลาบลาบลานะคะมาพบกับเด็กที่3นะคะในหัวข้อที่ว่า รักสามเศร้าเนี่ย เราจะทำกรรมทำเวรอะไรไว้ถึงได้ตกสภาพเช่นนี้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรทำกรรมอะไรไว้ถึงได้ตกสภาพเช่นนี้นะรักสามเศร้านะเรามาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะคะก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ช่วงนี้ของเราก่อนนะ สถานการณ์ช่วงนี้ของเราโอ้ Devil Page of Pentacles Strength Ace of Swords The Hangman The Hanged Man ก็คือคุณสถานการณ์ของเราตอนนี้มันแบบร้อนระอุเลยมีความแบบ ร้อนระอุมากมีความอยากรู้อยากแบบ ว่าจะตกลงจะยังไงมีความอยากรู้อยากแบบ อยากเคลียร์อยากแบบให้มันหลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้มากๆเนี่ยเท่าที่เป็นอยู่นี่เราก็แบบว่าโอ้โหแข็งแกร่งแบบ เก่งพอมากแล้วนะที่แบบอดทนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้น่ะคือแม่หมอมองว่านะ คือเขาก็ เขานะแม่หมอมองว่าเขาน่ะ ก็ยังรักเราอยู่นะแต่สถานการณ์มันยังคลี่คลายไม่ได้น่ะ สถานการณ์มันยังคลี่คลายไม่ได้เราก็เลยเกิดความสภาวะที่เครียดแล้วก็แบบ มัน อยากจะจัดแจงจัดการให้มันแบบ ให้มันโล่งอ่ะ ให้มันแบบ ให้มัน เด็ดขาดไปเลยนะว่าจะยังไงทำไมจะต้องมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาอะไรแบบเนี้ย <laughs> นะคะสถานการณ์ของเราเป็นแบบนี้นะทีนี้เรากับเขาอะยังไงอะสถานการณ์เรากับเขาเนี่ยมันเป็นยังไงต่อนะมาดูซิสถานการณ์กับเขาเนี่ย อุ้ย The Moon ก็ไม่ได้ดังใจไงคุณนะ Justice นะคะ Nine of Wands The Sun แล้วก็ Ace of Cups สถานการณ์ของเรากับเขาเนี่ยฮะเหมือนก็เราเนี่ย ไม่ แม่หมอมองว่าเหมือนกับเราก็เอาแต่ใจนะแบบอันนู้นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอามันก็มีความเครียดคือเขาก็พยายามนะเขาก็พยายามที่แบบว่า จะมอบความสุขให้เราจะทำ อะไรคือสถานการณ์ตอนเนี้ยเรากับเขาคือเขาน่ะคิดว่าเขาน่ะทำดีแล้วทำดีที่สุดแล้วก็คือแบบประมาณว่าเนี่ยฉันก็ดูแลเธอดีฉันก็ จัดแจงจัดการเขาก็ตามใจเธอทุกอย่างอะแหละแต่สถานการณ์มันเป็นรักสามเศร้าเราก็ไม่ถูกอกถูกใจเราก็ไม่ชอบไงเราก็อยากจะให้มันชัดเจนเขาก็ยังไม่ชัดเจนให้เราสักทีมันก็เลยมีความรู้สึกว่า เครียด เครียดแบบเราอยากจะ ดิ้นรนเราอยากจะหลุดพ้นสถานการณ์ตรงเนี้ยแต่เขาก็ไม่อะไรกับเราอ่ะเขาก็ยังโอเคฉันเข้าใจเรานะเวลาเราโมโหเราเวลาตัวเองเขาเข้าใจนะแต่ยังเดี๋ยวก่อนนะอะไรแบบประมาณเนี้ยระเหยลอยลมไม่จัดแจงจัดการให้เราสักทีอะไรประมาณเนี้ย ใช่ปะไม่รู้นะตรงไม่ตรงก็ไม่ต้องมาว่ากันเด้อ <laughs> ทีนี้เรามาดูสิว่าแล้วทำกรรมทำเวรอะไรวะแล้วถึงจะต้องมาตกสภาพในเช่นนี้ไม่ได้ดังใจเราเลยไม่เคลียร์ไม่อะไรไม่ แบบ มันไม่เคลียร์สถานการณ์มันไม่เคลียร์มัน ไม่โล่งอ่ะเราก็ไม่อยากเป็นสภาพเช่นนี้เราไม่อยากอ่ะไม่ต้องการ no not I not want no no want no เนาะประมาณเนี้ย โอ้ยจะทำกรรมทำเวรอะไรไว้เนี่ย Four of Swords นะคะ Four of Cups Page of Cups Ace of Wands Six of Cups เอ้ย Six of Pentacles แล้วก็ Towers ทำเวรทำกรรมอะไรไว้เหรอ แม่หมอมองว่าน่าจะ เนี่ย น่าจะเคยทำกันไว้ ในอดีตชาติหลายภพหลายชาติแล้วเนี่ย นะทำกันไว้อะ ก็ประมาณว่าเจอกันรักกันเลิกกันทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยทะเลาะกันมีปัญหากันมาตลอดหลายภพหลายชาติแล้วชาตินี้กลับมาก็มารักกันแล้วก็ healing ตัวเองไม่ได้คือ move on จากเขาไม่ได้อะนะมันเหมือนมีอะไรผูกติดกันอยู่เป็นเวรเป็นกรรมนั่นแหละนะเป็นเวรเป็นกรรมผูกติดกันอยู่เหมือนทำกรรมกันไว้เนี่ยอันนี้ก็คือแบบทำกรรมกันไว้มาหลายภพหลายชาติแล้วนะเนี่ยมันเป็นแบบ เหมือนเราอะอาจจะเป็นเราน่ะอาจจะทำกรรมกับเขาไว้ก็ได้เนี่ยอันนี้คืออาจจะเป็นเขาเราก็ไปมีใจให้กับคนอื่นเนี่ยเราก็ มีใจให้กับเขาเหมือนกันแต่ว่ามันก็น้อยประมาณเนี้ยนะทีนี้ก็สับกันพอเกิดมาเขา ก็มาทำแบบนี้กับเราบ้างแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้ตัวอะไรนะ พอมันมีการแบบจองเวรกันขึ้นมามันก็ไม่สิ้นสุดไงคุณมันก็หลายภพหลายชาติแม่หมอก็มองแนะนำว่าก็ควรที่จะตัด เลิกจองเวรเขาไม่เลิกไป เลิกไปแบบว่า เคี่ยวเข็นเขาเริ่มไปแบบเลิกแบบว่า ไม่ต้องเอาตัวเราอะ ไปจดจ่ออยู่กับเขาปล่อยเขาเขาจะทำไงก็ช่างเขาอะไรเงี้ยอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะแม่หมอก็ แนะนำได้เท่านี้นะก็คืออาจจะทำเวรทำกรรมกันมาไว้หลายภพหลายชาติแล้วล่ะ นะมันก็เลยทำเป็นแบบนี้ไง มันก็เลยสถานการณ์ก็เลยเป็นแบบนี้ก็คืออย่าไปจองเวรกันแค่นั้นนะให้ปลดปล่อยตัวเองแบบไม่ต้องไปจองเวรเขาปล่อยเขาเขาจะทำอะไรก็ทำเขาทำกรรมไว้เขาก็ได้รับกรรมของเขาเองนะประมาณนี้นะทีนี้จะให้ไพ่ทุตสวรรค์แนะนำนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรเราเพิ่มเติมนะมาดูกัน สถานการณ์มันย่ำแย่เนาะสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่3นี้ เราทำบุญกับใครให้ลืมใครทำบุญกับเราให้จำเนี่ยไงคุณแม่หมอถึงได้บอกว่าอย่าไปสนใจเขาเลย เนาะลืมไปเหอะเราทำความดีกับเขาเราอยู่กับเขาเราดีกับเขาตลอดเราก็แบบมีความรักให้กับเขาตลอด เนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำดีให้กับเรามันก็มีเราก็จำเอาแต่สิ่งดีๆอย่าไปจำเอาความเลวร้ายที่เขาทำกับเราเราก็ปลดปล่อยตัวเองให้ได้อะไรแบบเนี้ยนะมิตรแท้คือคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดของเราก็ยังมีรักเราอีกมากมายนะคะไม่ใช่แต่เขาหรอกตัดเขาไปเลยจบหมดเรื่องไปแต่มันตัดไม่ได้ยากก็ต้องค่อยๆทำไปยามใดที่เธอท้อจงสร้างกำลังใจด้วยตัวเองเนี่ย แบบเรื่องของกำลังใจนะไม่ว่าใครเขาจะปลอบใจแค่ไหนสักร้อยพันพันครั้งมันก็ทำไม่ได้หรอกมันต้องอยู่ที่ตัวเรานะเราก็ต้องปลอบใจตัวเองทำใจตัวเองให้เป็นปกติให้เร็วขึ้นให้ได้โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลานะ ในผู้ที่เลือกเด็กนี้นะความฝันที่เปิดเผยเรื่องเหนือธรรมชาติ คุณคะแม่หมอมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเรานะ เพราะว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันมาหลายภพหลายชาติเลยนะสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่3เนี่ยเป็นเวรเป็นกรรมกันมาหลายภพหลายชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ แม่ซื้อหรือว่าเทวดาประจำตัวของเรานะคะเขาก็อยากมาดลใจให้เรานะแบบว่า แบบ ดลใจในเรื่องความฝันน่ะมาบอกเราเรื่องความฝันนะว่าเรื่องราวของเรากับเขาเนี่ยมันเป็นอย่างงี้ๆนะเราจะแก้อย่างงี้ๆนะแต่บางทีความฝันน่ะเราก็ต้องตีความหมายเอาเองอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมีจัดแจงจัดการตัวเราเองด้วยประมาณเนี้ยนะแม่หมอมองว่าอย่างงี้นะก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยคุ้มครองเราอยู่ไม่ได้ให้ ตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายมากเท่าไรโอ๊ยวันนี้ทำไมมีแต่คน ขับรถ <laughs> มีแต่คนขับรถ <laughs> โอเคค่ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่3นะคะก็ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยตัวเองนะจ๊ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาจ้ะ